สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่แปดกับวันที่เก้ากุมภาพันธ์ปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือเจ็ดกับหนึ่ง หนึ่งกับเก้า เจ็ดกับห้านะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า นะ สามเก้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า เก้าหนึ่งห้า เจ็ดเก้าสาม เนาะ จับคู่ก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง เก้าห้าห้าเก้า นะ อันนี้เราจับหัวมันให้เด้อนี่ เราจับหนึ่งมาให้ จับทางเลขคี่มาให้เนาะ จับคู่ก็หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าห้าห้าเก้า เนาะ ระวังหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า เด้อ ต่อไปเป็นดาวโจนส์หกกับเก้า แปดกับหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด หกเก้า อันนี้มีเบิ้ลหกหกเด้อ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า นะคะ เก้าแปด หกหนึ่ง หกแปด หกเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง หกแปดศูนย์ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ก็หกหนึ่งหนึ่งหก หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก เก้าแปดแปดเก้า เนาะ ก็จับหันเอาเด้อ จับคู่ซื้อทั้งสองแนวทางเลยเนาะ อันนี้สำหรับดาวโจนส์เด้อ หกเก้าแปด แปดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ มันมีหลายสูตรหลายแนวทางเด้อ อันนี้สำหรับดาวโจนส์อีกง่ายๆสั้นๆเนาะ อันนี้สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทาง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ สำหรับหกเก้าสอง เฮ้ย หกเก้าสาม เก้าสองหก เนี่ยมันมาทั้งสองแนวทางเนาะ เราเลยเขียนให้เนาะ ที่มันชอบมานะ เอาไว้ตรงกลางซื้อได้สองแนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ